ทูเรนิทาน แปลและเรียบเรียงจากวิสุทธชนะวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย อัปปาทาน คาถานอบน้อม ข้าพเจ้าขอน้อมกราบไหว้พระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐที่สุด หาบุคคลผู้เปรียบปานมิได้ ผู้เสด็จขึ้นจากสาครแห่งไญยธรรม ผู้ทรงข้ามสงสารสาครเสียได้ด้วยเสียงกล้าว ข้าพเจ้าขอน้อมกราบไหว้พระธรรมอันสูงสุด สงบลึกซึ้ง ยากที่จะรู้ได้ ละเอียด ที่ทำลายเสียได้ ซึ่งภพน้อยและภพใหญ่ สะอาด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้ว ด้วยเสียงกล้าว ข้าพเจ้าขอน้อมกราบไหว้พระสงฆ์ ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องข้อง ผู้เป็นหมู่ที่ยอดเยี่ยม ผู้สูงสุดแห่งทักขิเนยบุคคล ผู้มีอินทรีย์อันสงบแล้ว หาอาสวะมิได้ด้วยเสียงกล้าว ด้วยการนอบน้อมที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ต่อพระรัตนตรัย ด้วยความนับถือเป็นพิเศษอย่างยิ่งนี้ ข้าพเจ้าอันพระเถระทั้งหลาย ผู้เป็นนักปราชญ์ยิ่งกว่านักปราชญ์ ผู้รู้พระปริยัติธรรม เป็นวิญญูชน มียศใหญ่ ได้ขอร้องโดยเอื้อเฟื้อบ่อยๆ โดยพิเศษว่า ท่านขอรับ ท่านควรจะแต่งอรรถกถา อัปปาทาน เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะแสดงการพรรณนา เนื้อความอันงดงามของการส่องในที่พิเศษ ตามในแห่งพระบาลีในพระไตรปิฎก ธรรมอันดีเยี่ยมนี้ ใครกล่าวไว้ กล่าวไว้ที่ไหน กล่าวไว้เมื่อไหร่ และกล่าวไว้เพื่อประโยชน์อะไร ข้าพเจ้าจะกล่าวเรื่องนั้นๆ ต่อจากนั้นจะกล่าววิธีการเพื่อที่จะให้ฉลาดในนิทาน เรื่องราวความเป็นมา เหตุเกิดเรื่อง เพราะจะทำให้เล่าเรียนและทรงจำได้ง่ายขึ้น การจำแนกแยกแยะบทหน้าและบทหลังที่ท่านรจนาไว้ในภาษาสิงหลของเก่าก็ดี ในอรรถกถาของเก่าก็ดี เมื่อมาถึงวิธีการนั้นๆแล้ว ย่อมไม่ให้สำเร็จประโยชน์ตามที่สาธุชนต้องการ เหตุนั้นข้าพเจ้าอาศัยในอรรถกถาของเก่านั้น เว้นเนื้อความที่เยินเยื้อเสีย แสดงเนื้อความเฉพาะแต่ที่พิเศษ จะกระทำการพรรณนาเนื้อความที่พิเศษออกไป ซึ่งดีที่สุดเท่านั้นด้วยประการฉะนี้